สวัสดีค่ะ ด่วน ตำรวจไซเบอร์คอมมานโด บุกค้น สามสิบ จุด บ้านบิ๊กโจ๊กด้วย รวบ สิบเอ็ด ผู้ต้องหา มีพลตำรวจตรี พตอ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสอท นำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบตร และบ้านที่ซื้อไว้ให้ลูกน้องพักรวม ห้า หลัง ภายในหมู่บ้านในซอยวิภาวดี หกสิบ หลังสโมสรตำรวจหลังพบมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ นอกจากนี้มีรายงานว่าช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายรวม สามสิบ จุดในพื้นที่ หก จังหวัดประกอบด้วยเพชรบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพ ขอนแก่น อุดรธานี และสระบุรี โดยสามารถจับกุมแก๊งพนันออนไลน์ หมายจับ สิบเอ็ด ผู้ต้องหา มีทั้งพลเรือนตำรวจ สอง ในตำรวจที่เกี่ยวข้องเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนยศพลตำรวจตรีและยศ พตอ ของรองผบตร ขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ